คุเลอะไรนักหนานะคะหม้อวินหัวหมดแล้วนะคะนี่ ทำการคุเลเขาเข้ากันสักพักแล้วก็โตะโตะให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการกันเองนะคะเพื่อให้น้ำ แกงหน่อไม้เราไม่ จางจนเกินไปนะคะจะได้เหนียวเหนียวนะคะนี่แล้วก็ทำการตำๆนะคะ ตำปิดฝาเหมือนเดิมจ้าเปิดมาอีกทีก็เริ่มสุกแล้วนะคะปิดท้ายด้วยผักกระแยงจ้าที่ขาดบ่ได้คือกันนะคะ ตอนปิดท้ายต้องมีผักกระแยงค่ะแกงจะได้หอม คุเลอะไรนักหนานะคะหม้อวินหัวหมดแล้วนะคะนี่ ทำการคุเลเขาเข้ากันสักพักแล้วก็โตะโตะให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการ สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้าเราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราก็จะมาทำข้าวเบื่อกันค่ะใส่พริกแห้งลงไปนะคะแล้วก็ใส่เกลือค่ะเพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ คุเลอะไรนักหนานะคะหม้อวินหัวหมดแล้วนะคะนี่ ทำการคุเลเขาเข้ากันสักพักแล้วก็โตะโตะให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการก็พร้อมปรุงแล้วค่ะแล้วก็ชิมดูก่อนนะคะปรากฏว่าเครื่องไม่ครบค่ะไม่นัวไม่เค็มนะคะก็เลยต้องเติมใหม่จ้า ใส่เกลือผงชูรสลงกินอิ่มนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยจ้า จากที่ใส่หน่อไม้กินอิ่มนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยจ้า จากที่ใส่หน่อไม้สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้าเราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราก็หอมนะคะนี่ก็ทำการคุเลคุเลสักเล็กน้อยนะคะคุเลเสร็จก็ทำการโต๊ะโต๊ะสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมจ้าเปิดมาอีกทีผักกระแยงสุกแล้วนะคะอีกอย่างสูตรทางบ้านก็คือจะทำแบบนี้ค่ะหลังจากที่ตำเสร็จเราก็แวะมาดูหน่อไม้นะคะหน่อไม้ก็จืดแล้วก็ทำการเทน้ำออกเลยจ้า พอเทน้ำออก หลังจากที่คลุกเสร็จก็ใส่ปลาแดกลงไปเลยนะคะปลาแดกนะคะสีดำๆปลาแดกทางบ้านจ้าแล้วก็ตามด้วยผักกระแยงนะคะ เป็นน้ำยานางเป็นน้ำเคยจ้าเปิดมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าแกงหน่อไม้หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะก็จะใส่กระดูกหมูไปด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูจ้าแซ่บๆเลยนะคะ เอาซี่โครงหมูลงไปแล้วก็ ทำการ เทน้ำล้างครกสักเล็กน้อยลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะเปิดมาอีกทีก็มาคุเลค่ะเมื่อกี้ลืมคุเลนะคะเดี๋ยวข้าวเบื่อจะติดหม้อเดี๋ยวหม้อจะลงไปเสร็จแล้วก็ทำการเอาข้าวเบื่อที่เราตำเมื่อกี้นะคะลงไปเลยจ้าเอาช้อนช้อนตักไปเลยนะคะ พอตำออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ปิดฝาเหมือนเดิมจ้าเปิดมาอีกทีก็เริ่มสุกแล้วนะคะปิดท้ายด้วยผักกระแยงจ้าที่ขาดบ่ได้คือกันนะคะ ตอนปิดท้ายต้องมีผักกระแยงค่ะแกงจะได้หอมไหมค่ะก็ต้องคุเลแล้วก็ปิดฝาจ้าเปิดมาอีกทีหม้อเริ่มเดือดจ้า แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยนะคะวันนี้ก็จะแกงใส่เห็ดหูหนูด้วยค่ะ นี่เลยจ้าพักรู้สึกว่ามันจะแค้นนะคะก็เลยทำการ เอาช้อนมาคลุกสักหน่อยค่ะออกแล้วก็ทำการเอาหน่อไม้ ดองใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้สดน้อยค่ะ วันนี้ไม่พอนะคะ ก็เลยผสมไปสองอย่างเลยจ้า จะได้หอมๆนะคะ นี่ก็ทำการคุเลคุเลสักเล็กน้อยนะคะ คุเลเสร็จก็ทำการเตาะเตาะสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมจ้า เปิดมาอีกทีผักกระแยงสุกแล้วนะคะออกแล้วก็ทำการเอาหน่อไม้ ดองใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้สดน้อยค่ะ วันนี้ไม่พอนะคะ ก็เลยผสมไปสองอย่างเลยจ้า จะได้จ้าพอหม้อเริ่มเดือดก็มาทำการคุเลคุเลอีกแล้วนะคะ คุเลบ่อยมาก เทน้ำล้างครกสักเล็กน้อยลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีก็มาคุเลค่ะ เมื่อกี้ลืมคุเลนะคะ เดี๋ยวข้าวเบือจะติดหม้อ เดี๋ยวหม้อจะก็จะใส่กระดูกหมูไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูจ้าแซ่บๆเลยนะคะ เอาซี่โครงหมูลงไปแล้วก็ ทำการอีกอย่างสูตรทางบ้านก็คือจะทำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จแล้วก็แวะมาดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็จืดแล้วก็ทำการเทน้ำออกเลยจ้า พอเทน้ำออกพักรู้สึกว่ามันจะแข็งนะคะ ก็เลยทำการ เอาช้อนมาคลุกสักหน่อยค่ะหอมนะคะ นี่ก็ทำการคุเลคุเลสักเล็กน้อยนะคะ คุเลเสร็จก็ทำการเตาะเตาะสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมจ้า เปิดมาอีกทีผักกระแยงสุกแล้วนะคะ ไปแล้วก็ทำการคนเลยจ้า แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเคยเองนะคะ เพื่อให้น้ำ แกงหน่อไม้เราไม่ จางจนเกินไปนะคะ จะได้เหนียวๆนะคะ นี่แล้วก็ทำการตำๆนะคะ ตำสัก เทน้ำล้างครกสักเล็กน้อยลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีก็มาคุเลค่ะ เมื่อกี้ลืมคุเลนะคะ เดี๋ยวข้าวเบือจะติดหม้อ เดี๋ยวหม้อจะผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็ทำการตำๆเลยนะคะ ตำจนพริกละเอียดนะคะ พริกเริ่มละเอียดแล้วก็ใส่ ข้าวเบือลงไปเลยจ้า ข้าวเหนียวนะลงไปเสร็จแล้วก็ทำการเอาข้าวเบือที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยจ้า เอาช้อนตักไปเลยนะคะ พอตำออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ก็จะมาทำข้าวเบือกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็ทำการตำๆเลยนะคะ ตำจนพริกละเอียดนะคะ พริกเริ่มละเอียดแล้วก็ใส่ ข้าวเบือลงไปเลยจ้า ข้าวเหนียวก็จะมาทำข้าวเบือกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ใหม่ค่ะ ก็ต้องคุเลแล้วก็ปิดฝาจ้า เปิดมาอีกทีหม้อเริ่มเดือดจ้า แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะแกงใส่เห็ดหูหนูด้วยค่ะ นี่เลยจ้า คุเลอะไรนักหนานะคะ หม้อวินหัวหมดแล้วนะคะนี่ ทำการคุเลเขาเข้ากันสักพักแล้วก็เตาะๆให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำการก็จะมาทำข้าวเบือกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่อีกอย่างสูตรทางบ้านก็คือจะทำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จแล้วก็แวะมาดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็จืดแล้วก็ทำการเทน้ำออกเลยจ้า พอเทน้ำออกก็พร้อมปรุงแล้วค่ะ แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ ปรากฏว่าเครื่องไม่ครบค่ะ ไม่นัวไม่เค็มนะคะ ก็เลยต้องเติมใหม่จ้า ใส่เกลือผงชูรสลงอีกอย่างสูตรทางบ้านก็คือจะทำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จแล้วก็แวะมาดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็จืดแล้วก็ทำการเทน้ำออกเลยจ้า พอเทน้ำออก คุเลอะไรนักหนานะคะ หม้อวินหัวหมดแล้วนะคะนี่ ทำการคุเลเขาเข้ากันสักพักแล้วก็โตะๆให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำการ เทน้ำล้างครกสักเล็กน้อยลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีก็มาคุเลค่ะ เมื่อกี้ลืมคุเลนะคะ เดี๋ยวข้าวเบือจะติดหม้อ เดี๋ยวหม้อจะผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็ทำการตำๆเลยนะคะ ตำจนพริกละเอียดนะคะ พริกเริ่มละเอียดแล้วก็ใส่ ข้าวเบือลงไปเลยจ้า ข้าวเหนียวนะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า เราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราไปแล้วก็ทำการคนเลยจ้า แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเคย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า เราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราอีกอย่างสูตรทางบ้านก็คือจะทำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จเราก็แวะมาดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็จืดแล้วก็ทำการเทน้ำออกเลยจ้า พอเทน้ำออกไปแล้วก็ทำการคนเลยจ้า แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเคยผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็ทำการตำๆเลยนะคะ ตำจนพริกละเอียดนะคะ พริกเริ่มละเอียดแล้วก็ใส่ ข้าวเบือลงไปเลยจ้า ข้าวเหนียวนะ หลังจากที่คลุกเสร็จก็ใส่ปลาแดกลงไปเลยนะคะ ปลาแดกนะคะ สีดำๆปลาแดกทางบ้านจ้า แล้วก็ตามด้วยผักกระแยงนะคะ เป็นน้ำยานาง เป็นน้ำข้าวลงไปเสร็จแล้วก็ทำการเอาข้าวเบือที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยจ้า เอาช้อนๆตักไปเลยนะคะ พอตำออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า เราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราปิดฝาเหมือนเดิมจ้า เปิดมาอีกทีก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยผักกระแยงจ้า ที่ขาดบ่ได้คือกันนะคะ ตอนปิดท้ายต้องมีผักกระแยงค่ะ แกงจะได้หอมลงไปเสร็จแล้วก็ทำการเอาข้าวเบือที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยจ้า เอาช้อนๆตักไปเลยนะคะ พอตำออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ไปแล้วก็ทำการคนเลยจ้า แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเคยไม่ค่ะ ก็ต้องคุเลแล้วก็ปิดฝาจ้า เปิดมาอีกทีหม้อเริ่มเดือดจ้า แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะแกงใส่เห็ดหูหนูด้วยค่ะ นี่เลยเลยจ้า เปิดมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า แกงหน่อไม้หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมาทำข้าวเบือกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่เลยจ้า เปิดมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า แกงหน่อไม้หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า เราก็จะทำการต้มหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า หลังจากนี้เราก็จะใส่กระดูกหมูไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูจ้า แซ่บๆเลยนะคะ เอาซี่โครงหมูลงไปแล้วก็ทำการก็จะมาทำข้าวเบือกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อความตำให้ละเอียดง่ายนะคะ จะได้ละเอียดง่ายค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ทำการเอาข้าวเบือที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยจ้า เอาช้อนช้อนตักไปเลยนะคะ พอตำออกมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ออกแล้วก็ทำการเอาหน่อไม้ดองใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้สดน้อยค่ะ วันนี้ไม่พอนะคะ ก็เลยผสมไปสองอย่างเลยจ้า จะได้ไม่